สวัสดีครับ นี่ก็ Carano นะครับ ผมกดมากับ N3TH นะ มีคนทักมา แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะเพิกเฉย วันนี้เล่นทีมอะไรดีฮะ น่าจะเป็น Gunner Demon Hunter นะ เดี๋ยวซื้อตัวแบบมาก่อนครับ Gunner ขออนุญาตเพิ่มเสียงเกมนิดนึงนะเพื่ออรรถรส <coughs> แล้วก็ผสม Inventor ด้วยแล้วกันนะ ก็จะเป็นเผ่าเนี่ยฮะ เผ่า Gunner Demon Hunter แล้วก็ Federon ไม่ใช่ Federon อะไรวะ Inventor แต่จริงๆไอ้ตรงนี้มันเขียนว่า Magic Conq ใช่ไหมจริงๆมันไม่ใช่ Magic Conq นะ มันเป็น Demon Hunter นะ มี Inventor เพิ่มมาฮะ ขายนาคอสทิ้งแล้วกัน วีล่ากับแวนตัวไหนต้นเกมกว่ากันฮะ น่าจะวีล่านะ วีล่ามันได้ passive โอเค Inventor Demon มันไม่ใช่ Demon สิ Gunner กับ Demon Hunter มี Gunner ตัวหนึ่งฮะ ยืนสู้ฮะ มีคนทักมาครับ วีล่าเราไม่ทำ2ดาวหรอกมั้ง
Hereafter, your heart only beats.
Inventor อันนี้ไง Inventor 3นะครับ วีล่าเก็บไว้ก่อนก็ได้ อาจจะได้เล่นอยู่
Hereafter,
เผา Inventor
only beats for me.
สุ่มมอมโดให้2ตัวโอเค โอ้โห ฝั่งตรงข้ามได้ตัวดีจังเลยแถมดาวสูงนะ สู้แทบไม่ไหว เขามีดึงด้วยนะเขาดึงไอ้มอร์เลนเราไปข้างหลัง Broken Spear ได้ Demon Hunter มาเพิ่มตัวหนึ่งฮะ Gunner Demon Hunter Inventor เรามีครบแล้วนะตอนนี้เราโฟกัสแค่ Gunner กับ Demon Hunter Gunner Demon Hunter มีใช่ป่ะตัวเดียว <coughs> ตีคีป Gunner อ้อย Gunner เราขาดแค่ตัวเดียวเอง Demon Hunter เราก็ขาดตัวเดียวนะ Demon Hunter เราขาด Lictor Inventor ไม่มีฮะ ต้องลงตัวไหนอะ <coughs> ถ้าลงอันนี้ก็จะได้เผาใช่ไหม โอเค งั้นใส่นี้ให้มอร์เลนแล้วกัน วอหาไว้ตรงนี้ มอร์เลนยืนตรงกลางเลยฮะ ถ้าโดนดึงดีกว่าโดนดึงนะอยู่ตรงกลางเพราะมอร์เลนมันยังถึกได้อยู่ดีกว่าโดนดึง เดี๋ยวพอท้ายๆเกมเราก็จะเอามอร์เลนไปวางไว้แถวๆนี้ ให้คาเฟนี่ยืนแทน รอลุ้นว่าตานี้จะได้ของไอ้พวกมานาพวกเวทอะไรเยอะไหมดีๆเยอะไหมอยากได้ตัดเลือดกับพวกมานาตอนนี้ ได้ตัดเลือดกับ มานาตัดเลือดกับมานา พวกเคียวพวกอะไรยื้อชีวิตไม่ได้ต้องการเลยนะฮะตอนนี้ ตัดเลือดกับมานาเราจะเอาเป็นมานากันเวทหรือมานาชิ้นนี้เนี่ยมานาชิ้นนี้ดีมากนะแต่ว่าอันนี้มันสามารถแบบไล่ไวได้ อันนี้ผมคิดหนักอยู่นะ ของแท้งยังไงก็หาได้ครับแต่ว่ามานานี่ กว่าจะหาได้มันยากงั้นเอามานาแล้วกัน ใส่ให้แม็กแล้วกัน พลังงาน40ฟื้นฟูพลังงานแบบสุ่ม0 ถึง 30 Gunner มีไหม Demon Hunter ก็ไม่มี อัพช่องไปครับ อ้าวโมเลนเป็นผมคิดว่าโมเลนเป็นตัวแบบยิง stack คล้ายๆแบบเวเลสอีกโมเลนเป็นตัวใช้ mana นี่หว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้โมเลนก็ได้นะ เวลาโมเลน ใช้ skill จะเป็นการโจมตีครั้งถัดไปมันจะตีเป็น double damage นะตี2ครั้ง ได้ไหม โหแอนเนตเด้งเลือด เด้งเลือดแล้วมันก็สะท้อนได้เรื่อยๆแอนเนตโกงจัง โอเคเราได้กันเวทแล้ว มีเผากันเวทมีเผากัน Gunner นะ ตอนนี้ก็หา ถัดไปเราก็จะลงเป็น โมเลนลงไปแล้ว อ่ะ มันยังเหลือช่องว่างอีกเยอะเลยนี่หว่าใช่ปะ เอ๊ะเล่น3เผ่านี่ไอช่องมันยังว่างอยู่เหรอ6 7 8อ๋อมันจะเหลือช่องว่างอีกช่องหนึ่งใช่ไหมโอเคมันไม่ได้เหลือเยอะขนาดนั้น โหโดนหุบ หมุน1ครั้งครับ ได้แวนมา ว่าแล้วเราก็ได้ตัวครบนะครับแต่ว่าเรายังไม่ค่อยได้ขึ้นดาว เราได้เกือบมาครบทุกตัวแล้ว แต่แค่ไม่ได้ขึ้นดาวแค่นั้นนะ เรายังไม่ได้อัพช่องเลยนะ Inventor ฮะ Gunner แล้วก็ Demon Hunter ซื้อมาเล่นๆนะตอนนี้ไม่ได้คิดว่าจะเอามาแบกเลยขนาดนั้น ตอนนี้ลงตัวอะไรก็ยังไม่เป็นเผ่าสีนะงั้นเราลงตัวนี้ไปก่อนเพต้า ยิง ใส่อันนี้ให้เพต้าแล้วกัน เพราะยังไงถ้าเราลงไวโอหรือว่า ลงตัวอะไรไปมันก็ยังเผาไม่ครบนะ ถ้าอยากลงไวโอให้ครบเราก็ต้องรอคาเฟนี่ก่อนใช้เบต้า ไปพลางๆก่อนก็ได้นะ อันนี้เผาสะท้อนเหรอ ผลของ ไอ้นี่มันยังไม่ทำงานใน turn นี้เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนใน turn นี้ มันก็เลยยังเด้ง mana ให้เพต้าไม่ได้ ผมว่าเพต้าไม่แบกนะ น่าจะเล่นเทลดีกว่าด้วยซ้ำ
The universe unfolds around me.
แต่เทลมันก็ยิงเป็น target เดียวจะดีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ของเราก็ แต่ตัวตีปกติเราก็มีเยอะแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราสุ่มหาตัวละครก่อนนะครับ เป็น Demon Hunter กับ Gunner ใช่ปะ โอเคไม่มี คาเฟนี่กับอันนี้ใช่ปะลิกเตอร์ คิดไว้ในใจฮะถดไว้ในใจคาเฟนี่ลิกเตอร์คาเฟนี่ลิกเตอร์ น่าจะได้ตัดเลือดเอาไม่ได้ อันนี้ดวงสวยนะ สวยมากๆเลย ที่ผมเอาหยิบไปอันนี้มามัน combo กับคาเฟนี่ได้นะแต่มันไม่ค่อยดีกับเปต้าเท่าไหร่นะ ชิ้นเนี้ย รอ แบบรออวยคาเฟนี่นะเตรียมของมาเพื่อคาเฟนี่เอาไว้ ตามเห็นเรามันไปเด่นที่แวนใช่ปะเอาแวนวางกลางแล้วกัน โมเลนเรายังไม่ขึ้นดาวนะ Demon Hunter ไม่มีฮะ อัพช่องเลย เอต้าเราเป่า3ตัวเอา4ตัว ก็สวยอยู่นะ โอเคเบต้าเราได้เป่าชนะไม่ยาก ถือว่าเยี่ยม <coughs> เธอหน้าก็น่าจะได้ขึ้น7แล้ว โอ้โห ไม่คิดจะให้ตัดเลือดเลยหรือไงได้ของเวทมา2ชิ้นแล้ว mana แล้วกัน เพต้าอีกตัวหนึ่ง เพต้าอีกตัวหนึ่งเพต้าอีกตัวหนึ่ง ไม่เล่นนานหรอกเพต้า โอเมก้า ขาดแค่คาเฟนี่
I will see my destiny to the end.
ลง โอเคใส่ให้ตัวแทง เดี๋ยวเปลี่ยนนิดนึงนะฮะใส่ให้เทลแล้วกัน แรกๆตัวเรามาเกือบครบแล้วนะแต่ว่าหลังๆมาเราหาคาเฟนี่กับ แค่คาเฟนี่ไม่ทันลิกเตอร์ไม่ต้องไปพูดถึงนะลิกเตอร์มันตัว5 บาทหายากอยู่แล้ว แต่เราก็เอาเทลกับเพต้ามาแทนนะ โอเคคาเฟนี่ ไม่ใช่อันนี้บัตเตอร์ไฟ คาเฟนี่ลิกเตอร์
Blades finish the job.
ใส่อันนี้ให้เทลแล้วกันฮะ แล้วก็เอาเทลมาวางไว้ตรงกลาง เทล ulti โอ้โหโดนตัวเดียว เฮ้ยเทลโดนตันใครตันเทลเรา นาคอส อ๋อโดนคิวเลนฆ่าฮะ เทลฝั่งตรงข้าม2ตัวให้ได้เลยอย่างฟรีเลย
The universe
เทลเหมือนจะได้เล่นอยู่นะเอามาไว้ก่อนก็ได้
around me.
สลับตำแหน่งนิดหน่อยนะ ผมกลัวเอาเพต้ามาทางนี้แล้วเราจะโดนดึงจังเลยเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า คาเฟนี่ โอเคได้ขึ้นดาวเออรอนนะ
Around me.
เอาเพต้าโดนดึง แล้วก็โดนยอนกับแวนลุมสกรรมข้างหลัง เทลเรามีเกาะจากอินเวนเตอร์ฮะ ยืนสู้ได้นานอยู่ ใช้เกาะแทบไม่หมดนะ อันนี้เผามันต้นเกมนะถ้าโดนตัดเลือดก็จบแล้วแหละโดนเผาดวงตาเผาตัดเลือด หรือไม่ก็หนังสือตัดเลือดสักอย่าง Magister Concu ไม่ใช่ดิ Magic Concu Demon Hunter Demon Hunter จนตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคาเฟนี่ มันมีคนแย่งเล่นหรือเปล่า คาเฟนี่ก็ยังไม่มีใครซื้อนะ แต่ว่าเทลนี่เยอะเหลือเกินแต่ว่าเราได้มา2ตัวแล้วเหมือนกัน เทลทีมนี้ก็มีเราก็มี2ตัวทีนี้ก็มีนี่ก็มี ตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนทุกคนมีเทลครับ เราเอาอันนี้ใส่ให้มูเลนนะ แผนเป็นแผนนะเดี๋ยวโชว์แผนให้ดู ตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ฮะ น้องแม็กเราจะได้ขึ้น3ดาวจริงนะครับผมคิดว่าไม่นะหลังๆมันเริ่มจะหา ตัว ราคา1บาทยากแล้วหาได้แค่ 22% แรกๆหาได้ง่ายฮะ ตั้งแต่เวล2จนถึงเวล4หาง่าย แล้วเพต้าเราเป่าฮะ เป่าโดนแค่3ตัวเองนะ จริงๆผมก็อยากให้เพต้ามาอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามก็มักจะดึงฝั่งตรงข้ามมันก็มักจะวางตัวพวก Broken Spear แถวเนี้ยแล้วมันจะมาดึงทางนี้ของเรา ตอนนี้อยากได้ตัดเลือด Assassin Certificate เคียวแล้วกันฮะ ถึงแม้จะเล่นทีมกายภาพก็เถอะนะครับแต่จริงๆแล้วผมต้องการเล่นคาเฟนี่นะเล่นเวทนะ ไม่ได้ต้องการเล่นกายภาพแต่อย่างใด แวน ไวโอ2ดาว ไวโอนี่เป็นไปได้ของแม็กนะลองขาย ดีไหม ไม่ต้องรีบขายก็ได้ยังไงผมก็บริหารน่าจะทันอยู่ โอ้เขาทิ้งตัวไว้ทางนี้หมดเลยผมต้องเปลี่ยนซะหน่อยละ ต้องสลับทางให้เพต้ามาทางนี้นะ เพต้ามันไม่ได้ไล่ ยังไม่เจอคาเฟนี่ เคน่าจะแบบนี้ อัพ1ขั้นนะเอาตัวมาวางไว้ตรงนี้
Ready for this?
<coughs> สวยจังฮะไม่ได้จะไม่ได้ไอ้นี่จริงๆเหรอ แล้วทำไมเคียวเรามาอยู่กับแวนเนี่ย ใส่ผิดฮะต้องใส่ให้เทลสิ เพน่า3แล้วเมื่อกี้ เด้งไอ้ลูกบอลรัวๆเลย อัพลิกเตอร์ฮะ
This will not go unpunished.
ลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์ ใส่อันนี้ ใส่อันนี้ให้ ลิกเตอร์ใส่อันนี้ให้ลิกเตอร์ใส่อันนี้ให้ลิกเตอร์ ประมาณนี้ ประมาณนี้
Shame.
ลิกเตอร์อีกตัวหนึ่ง ซื้อลิกเตอร์มา
This will not go unpunished.
โอ้โหใส่ของให้ขนาดแล้ว ยังล่วงเลยลิกเตอร์เรา คาเฟนี่ไม่โผล่ฮะ <laughs> ขนาดได้ลิกเตอร์ก่อนแล้วนะคาเฟนี่ยังไม่โผล่เลย เอาต้องเอาตัวนี้ไปไว้ตรงนี้ ผมลืมว่าโมเลนมันเป็นตัวดึงนี่หว่าเอามาไว้ข้างๆเทลเฉย อะไรที่สี่แล้วแรงขึ้นนะ ได้กันเวทมา ผมคิดไว้แล้วแหละว่ามันต้องเป็นแบบนี้กันเวทหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่มานาดีๆที่มันให้เยอะๆมันหาไม่ง่าย โอเคงั้นใส่อันนี้ให้ ตัวนี้ ไว้ข้างหน้า นี้ให้ลิกเตอร์ มานาให้ ตัวนี้ มานาให้ ลิกเตอร์ฮะ เอ้า ตีไปเรามาใส่ให้เทลนะ คนทักมา เดี๋ยวผมตอบแชทนิดนึงนะมีคนทักมา ได้มานามาฮะ มานาเราไม่ต้องการแล้วมั้ง แต่ว่าก็ได้ใช้อยู่เพราะเรามีแค่มานาแบบเดียว ต้องมีอย่างอื่นใช้ด้วย มีเร่งความแรงคริฮะ ตีไวนี้ใส่ให้มูเลนเหรอ ไม่ ใส่ เอ้ยไม่ทันละเดี๋ยวต้องใส่ของให้เทลก่อน มูเลนเราอยู่ไหนวะ โอ้โหมันอยู่ข้างบนสุดเลยเปลี่ยนของยากจัง จัดตัวละครให้สวยงามกันนะฮะ ตัวที่น่าจะได้ขายก็น่าจะตัวนี้ แวนก็ตัวหนึ่งไวโอตัวหนึ่งตัวนี้ก็ได้ขาย ลิกเตอร์ไม่น่าจะได้ขายครับ จัดตัวที่น่าขายไว้ทัน เทลเราก็จะกลายเป็นตัวเน้น skill แล้วนะก็ดีแล้วล่ะเอาเปลี่ยนคีย์ไปใส่ให้โมเลน เราไม่เล่น แล้วคาเฟนี่ผมอยู่ไหนอะเนี่ย รอมาเนิ่นนาน ตอนนี้ ทีมไหนก็มีแต่เทล <laughs> ใครซื้อเทลคนนั้นได้ขึ้นอันดับ4อะ ขอดูนิดหน่อย โอ้โห ทีม assassin ล้วงหลังยับเลย เราไม่มีแบกตัวแบกข้างหน้าเลยนะ เทลเราโดนล้วงยับเลย แต่ทำไมแวนมันฟรีจังแวนไม่โดนล้วงเลย โดนเอนโซ น่าจะเป็นคนช่ำ assassin เนี่ยใส่ของให้เอนโซด้วย เอนโซ มันเป็นตัวแบกสำหรับสายแอดนะใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ป้าดิที่ผมว่าใช่ป้าก็คือเขารู้ใช่ป่ะว่าไอเอนโซมันแบกเอ้ยเขาไม่ได้ยัดของเอนโซไว้เยอะนี่หว่า แต่แค่วางไว้ถูกจุดอะวางไว้ตรงตำแหน่งไคหลัง แต่จริงๆผมว่าควรใส่ของเอนโซให้เยอะกว่านี้นะ
The universe unfolds around me.
เขาใส่แค่เคียวชิ้นเดียวเองอะ อ๋อเขาเล่นเป็นทีมเวทฮะอ๋อ ก็เลย assassin เวทอะปกติผมเล่น assassin ก็ยังเล่นกายภาพนะ
This will not go unpunished.
ตัวอะไรลงไม่มีตัวลง ยังไงก็ใกล้ตายแล้วเดี๋ยวเราสุ่มหาคาเฟนี่ให้ได้นะโอเคเจอแล้ว
I've been waiting for this.
หาคาเฟนี่แล้วก็ ขายแม็กทิ้ง หาคาเฟนี่หาสีตัวนี้แหละนะครับหาให้ได้ เดี๋ยวก่อนอื่นเราเปลี่ยนของใส่คาเฟนี่ก่อนนะ ใส่ให้คาเฟนี่ ใส่ให้คาเฟนี่ คาเฟนี่ขึ้นฮะ
Show you what I can do.
เอาพวกของโจมตีใส่ให้เทล ของแท้ง ใส่ให้ ลิกเตอร์ นี่ครับ ประมาณนี้ เราใส่ mana อีกชิ้นหนึ่งให้คาเฟนี่ดีไหม ก็ไม่แย่นะใช่ปะ แบบไล่เลยอะไรเงี้ย เลือดเรายังไงก็ ไม่ค่อยมีแล้วฮะเดี๋ยวผมจะเล่นวัดใจเลยแล้วกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลิกเตอร์แค่2ดาวก็พอเราทำไม่ทัน คาเฟนี่มา
Waiting for this.
เทล
Universe
คาเฟนี่ ทีนี้ก็หา เออรอนให้ได้ เออรอน โอเคได้เออรอนอีกตัวหนึ่ง ไม่มีตัดเลือดฮะน่าจะแพ้เพราะไม่มีตัดเลือดเนี่ยแหละ มานา อันนี้ใส่ให้ลิกเตอร์แน่นอน ถอดอันนี้ใส่ให้ ตัวนี้แล้วกัน ลิกเตอร์เอ้ยลิกเตอร์เราถึกอยู่ฮะโอ้โหไม่ไหว โดนโซฟาด โอ้โห วัวขาดไม่ตายเลยยืนแทงจัดเลย โอ้โหล่วงเลยฮะ damage พอดีแบบเป๊ะๆเลยนะไม่ขาดไม่เกิน จริงๆก็น่าจะเกินมา1หน่วยมั้งไม่รู้ดิ แต่ว่ามันแบบพอดีอะ เกินมา1หน่วยครับเมื่อกี้เหมือนจะรู้สึกว่าโดน damage ไป14โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับทีม Demon Hunter Gunner Inventor นะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ